Bonjour, qu'est-ce que tu fais? <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะ หลังจากที่ไปกรุงเทพนะจ๊ะเนาะ สามคืนสี่วัน นอนบ้านอีกคืนหนึ่งพี่น้องเมื่อคืนนี่เมื่อยหลาย ก็ได้ต้นไม้มาเนาะจ้า พ่อบ้านก็จะปลูกต้นไม้จ้า แหกมานปลูกต้น มะยงชิดก่อนนะจ๊ะเนาะพี่น้อง นี่ เป็นมะยงชิดเนาะจ้ะนี่ และกา มีต้นละมุดนะจ๊ะเนาะ มีละมุดสองต้นแล้วก็ ฝรั่งสองต้น แล้วก็เงาะสองต้นนะจ๊ะเนาะพี่น้อง ทั้งเบิดเจ็ดต้นจ้ะ พ่อบ้านบอกเจอปัญหาเลยพี่น้อง ป๊าด มีแต่ก้อนใหญ่ๆ <laughs> ใส่น้ำลงไปจังใดก็ขุดบ่ได้แล้ววะ เดี๋ยวเราจะงัดกองใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆออกนะจ๊ะเนาะพี่น้องแล้วก็จะเอาดินดีมาใส่เนาะจ้ะ จะเอาดินดีมาใส่ โอซี
C'est par cœur,
อันนี้เหมือนกันเลย
C'est du fer. Tu mets de l'eau, elle s'en va dans le trou.
อ่าโอเค อันนี้คือกันพี่น้องเดี๋ยวเขาขุดแล้วเขาไปเอาดินดีมาใส่เนาะจ้า
Ah bah,
โอ้ยหมักทั่วบางแน่เฉลี
hein? Eh ouais, mais c'est pas arrosé, hein?
อืม
Eh, vingt centimètres, c'est bon. Après, ah, c'est fait.
อ่ายี่สิบเซนน่ะได้
Ah, parce que si tu n'arrives pas à le casser.
โอ้ย
Et c'est tout fendu, t'arroses, l'eau elle part. Partout, c'est comme ça.
อ่าอืมอืมอืม
dix, vingt centimètres, c'est bon, ça c'est bon ça.
อืม มีแต่ดินแดงพี่น้องเฉพาะอันมักกล้วยข่อยจำบงามเนาะ
Et après, c'est pour ça qu'il pousse pas.
อุ้ยเว้ย สีอัน ปลูก มักเงาะนะจ๊ะเนาะหลุมนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อใหญ่จัดการก่อน ให้พ่อใหญ่จัดการก่อนพี่น้อง อ่ะ บัดนี้หลุมนี้ได้อีซีสีเบียงปลา อ่าเหมือนกันหลุมนี้เหมือนกันเลยพ่อบ้านบอก เป็นดิน เอ่อเป็นดินเหนียวพี่น้องข้างล่างเป็นดินเหนียวเนาะถ้าไผหูจักก็คือเขาสิแก้ปัญหาแบบใด ก็บอกได้เนาะจ้ะ แต่แต่ตอนนี้นะพ่อบ้านน่ะ ขุดให้มันใหญ่แล้วก็ จะเอาดินผสมเนาะจ้ะเนาะเอาดินดีมาใส่พี่น้องนี่ เพื่อสิปลูกหมาก ละมุดเนาะจ้ะเนาะ มุมนี้จะเป็นละมุดเนาะจ้ะ ก็มีละมุดอยู่สองต้นพี่น้อง โอ้ยมะพร้าวก็กำลังงามแล้วจ้ะเนาะนี่ มะม่วงมันเป็นเรื่องปกติเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่ามันเป็นฤดูมะม่วงอยู่แล้วมันก็หลายเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวพักกันเมื่อกินข้าวกันจ้าเจ้า